สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามคำนวณสอง เป็นยังไดสายขยันไปลาวสตาร์ บ่ายสามโมงสี่สิบห้า ผลออกทุกวันเนาะค่ะเนาะสายขยันไปลาวสตาร์เมื่อวานของเซียนหนุ่มเขาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะเพิ่งจะวางแนวทางมาสองงวดสามงวดหมงสองงวดสองงวดพ่อแม่พี่น้องค่ะ เข้าอีกแล้วเป็นงวดที่สองแล้วของเซียนหนุ่ม มาผงาดอยู่ทางลาวสตาร์เด้อเซียนหนุ่มเด้อ ผู้ใดยังตามหากันบ่ท่านเจอ ตามหาให้เจอเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่องมาดามคำนวณสองสิมีลาวสตาร์ทุกวันแล้วก็ ฮานอยทุกวันสี่นอยถึงห้านอยทุกวันสี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งทุ่มครึ่งจะเป็นฮานอยเนาะ ลาวสตาร์สามบ่ายสามโมงสี่สิบห้าเนาะ ก็ต่อด้วยฮานอยแล้วก็ต่อด้วยลาวสามัคคีลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่ง แล้วก็ลาวสามัคคี วี ไอ พี สามทุ่มครึ่ง แล้วก็ลาวอัน วี ไอ พี พ่อแม่พี่น้อง ออกไล่ๆกันเนาะสามลาว รูดสามลาวตอนสองทุ่มครึ่งเนาะ มีทุกวันค่ะนี่คือสายขยันอยู่ในทางช่องนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับช่องมาดามคำนวณ Channel นั้น มีแต่ลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยแล้ว เอฟ ซี อยู่ทางช่องนั้นยังหาบ่ทันเจอมื้อนี้สิได้ประกาศอีกอยู่ <laughs> คันผู้ใดรู้จักเพื่อนเพื่อนเพิ่นถามหาว่าอยู่หม่องใดหม่องใดช่วยกรุณาบอกเพิ่นนี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อเอาแชร์ไปแชร์ไปจะได้เห็นกันเนาะจะได้รู้กันว่าสายขยันให้มาทางนี้เนาะค่ะเนาะอ่ะ บัดนี้มาเบิ่งประวัติของเซียนหนุ่มผ่านไปแล้ว ของชอเชษชัยเข้าไปเต็มๆคือกัน ของชอเชษชัยเข้าไปเต็มๆแล้วก็ของเลขลับนั่งฝ่ากอดข้อกันมาเพราะว่าลาวสตาร์เมื่อวานออก หนึ่งหกห้าบน ล่างออก สี่หนึ่ง ของ ของอันชอเชษชัยเขาตรงๆพ่อแม่พี่น้องของเซียนนมเขาตัวกลับ เขาตัวกลับมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับของไผจับตามองเจ็ดเซียนดังก็จะมี เลขลับนางฟ้า มาดามคำนวณของมาดามคำนวณเข่าได้งวดก่อนเนาะแม่นนั่นหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะของมาดามคำนวณก็ถือว่ายังบ่หลุดเดือนดีอยู่พ่อแม่พี่น้องแล้วก็เลขมีที่มาเอ้ยซองสุวรรณซองสุวรรณก็เดือนดีค่ะเดือนดี ซองสุวรรณตัววิ่งตัวรูดยังบ่พลาดเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะตัววิ่งตัวรูดยังไม่พลาดแล้วก็ล็อกจิกแตกสามตัวผ่านมาแล้วเลขมีที่มาเป็นหนึ่งใดให้เบิ่งประวัติก่อนเลขมีที่มากับเขางวด วันที่สี่เนาะค่ะเพิ่งจะวางแนวทางวันที่สี่ที่ห้าที่หกนี้เนาะ แล้วก็ของล็อกจิกพารวยเป็นอะไรเข้าคือกันอ่ะไผเป็นแฟนคลับของไผ มาติดตามชมยาวๆไปน้ำกัน ติดตามชมยาวๆไปด้วยกันมีของเซียนหนุ่มที่เข้าสองงวดติด มีของเซียนหนุ่มที่เข้าไปสองงวดติดติด จับตามองมานี่มาพ่อแม่พี่น้องค่ะไผสิไปกับเซียนหนุ่มกับช่อเชษชัยกับเจ็ดเซียนดัง คลิปนี้จะเป็นลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้านาที เป็นลาวสตาร์พ่อแม่พี่น้องค่ะ มีทุกวันสายขยัน อ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอค่ะ เซียนหนุ่มให้มารูดลาวสตาร์ ตอนบ่ายนะคะบ่ายสามโมง หนึ่งกับสาม สองตัวสี่หาง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดสามเจ็ดสามแปดเบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสามหาง หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดหนึ่งหนึ่งสามสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สามเจ็ด สามแปดสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวหนึ่งสามแปดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่ม แล้วไปต่อเป็นของใคร แต่ขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาบ้างทั้งช่องโอกาสขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อชอเชษชัย ของชอเชษชัยก็ถือว่าเดินดีพ่อแม่พี่น้อง เอ่อลาวสตาร์ถือว่าใช้ได้เนาะ ไปกันแทบทุกวัน มีแค่เจ็ดเซียนแล้วก็ให้แค่สี่หางเนาะค่ะให้แค่สี่หางอ่ะจัดไป เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่าและรุดเนาะค่ะเนาะอาจชอเชษชัยให้มารูดลาวสตาร์ วันนี้สี่กับหกสองตัวสี่หาง สี่เจ็ดสี่แปด หกเจ็ดหกแปด สามตัวสามหาง สี่หกเจ็ดสี่หกแปดสี่สี่หกสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ สี่แปดหกเจ็ดสามตัวเน้น หางเดียวเม็ดเดียวสี่หกเจ็ดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขลับนางฟ้าก่อนพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นกอดข้อกันมาเนาะ เลขลับนางฟ้ากอดคอกันมา เกือบแตกสามตัวผลตัวนี่ของเลขลับนางฟ้าเนาะ อ่ะผู้ใดสิตามเลขลับนางฟ้า สี่กับหนึ่ง หนึ่งกับสี่กอดคอกันมาวันนี้วันใหม่ไปใหม่ ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง เลขลับนางฟ้าให้มา รูด ลาวสตาร์ศูนย์กับสอง สองตัวสี่หางศูนย์ หกศูนย์แปด สองหกสองแปด สามตัวสามหางศูนย์สองหกศูนย์สองแปดศูนย์ศูนย์สองศูนย์ศูนย์แปด สามสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่สองรูดที่สองเน้นที่สองหกสองแปดสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว ศูนย์สองหกแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อ ไปต่อเป็นของมาดามเนาะดารามาดามเป็นจังไดพี่น้อง ถือว่ายังบ่หลุดเนาะค่ะเนาะงวดก่อนเข้าไป งวดก่อนเข้าไปที่มาดามให้เบิ่งเนาะ งวดนี้ถือว่ายังบ่หลุดสี่ยังมาให้เห็นนะคะให้สี่ศูนย์ออกสี่หนึ่งเนาะ แต้มเดียวแต้มเดียวพ่อแม่พี่น้องงวดก่อนเข้าไปแปดหนึ่งหนึ่งแปด แล้วก็ถือว่ายังไม่หลุดให้สี่ศูนย์ออกสี่หนึ่ง วันนี้วันใหม่ไปใหม่ตามต่อตามติดสายขยันไปลาวสตาร์ มาดามให้วันนี้รูดลาวสตาร์แปดกับศูนย์สองตัว สี่หางแปดสี่แปดหกศูนย์สี่ศูนย์หก เบิ้ลจะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง แปดศูนย์สี่แปดศูนย์หกแปดแปดศูนย์สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ ศูนย์สี่ศูนย์หกสามตัวเน้น หางเดียวเม็ดเดียวแปดศูนย์สี่เด้อค่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ดารามาดามเนาะแล้วไปต่อเป็นของ เป็นของซ่องสุวรรณเนาะค่ะเนาะซ่องสุวรรณมาดามก็ให้เบิ่งแล้วเด้อเนาะของเพิ่นก็ ถือว่าเดินดีแม่นให้เบิ่งไปประวัติเพิ่น เอาเบิ่งจักหน่อยสั่นพ่อแม่พี่น้องหาบ่ทันได้เบิ่งเนาะอย่าอย่าให้เบิ่งหลายมาดามบัดสิว่าประวัติตัววิ่งตัวรูดเด้อค่ะเด้อของซองสุวรรณของซองสุวรรณอ่ะจับตามองจับตามอง ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด ลาวสตาร์ บ่ายสามโมงสี่สิบห้านะคะผลก็ออกแล้วก็ต่อด้วยฮานอย สี่กับหกตัววิ่งตัวรูดสองตัวสี่หางสี่เก้าสี่ศูนย์หกเก้าหกศูนย์ เบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่หกหกสามตัวสามหางสี่หก เก้าสี่หกศูนย์สี่สี่หกสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ เก้าหกเก้าค่ะหกเก้าหกศูนย์ สามตัวเน้นหางเดียวไม่เดียว สี่หกศูนย์นะคะอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของ อ่าซองสุวรรณเนาะเพราะว่าลาวสามัคคีออกหนึ่งห้าเออหนึ่งหกห้าบนล่างออก สี่หนึ่งหนึ่งเพิ่นเข่าทั้งบนทั้งล่าง หลักร้อยและหลักหน่วย อ่ะต่อไปเป็นของเลขมีที่มาของเลขมีที่มากะ เข่าแล้วรุดเนาะ มือนี้มือใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับของเลขมีที่มาจับตามอง รัฐบาลลาวลงให้แล้วนะคะลาวพัฒนาของเจ็ดเซียนดังเลขมีที่มาที่รอคอย ลงให้แล้วค่ะเขาไปติดตามชมได้สรุปให้แต่เมื่อวานนี้เลย อยู่ทางช่องของมาดามคำนวณ ชาแนลนะคะลาวพัฒนากับ รัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ อ่า ทางนี้จะเป็นแต่ ลาวสตาร์ลาวสามัคคีแล้วก็ เอ่อฮานอยเนาะค่ะเนาะ ของเลขมีที่มาให้มาลาวสตาร์วันนี้สองกับสี่ตัววิ่งตัวรูดสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะเป็นสองแปดสองศูนย์สี่แปดสี่ศูนย์เบิ้ลก็จะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสามหาง สองสี่แปดสองสี่ศูนย์สองสองสี่สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สี่แปด สี่ศูนย์สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสองสี่แปด แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มา ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆเพราะว่าเลขมีที่มาเข้าเก้าห้าเด้อค่ะวันที่สี่เนาะ วันที่สี่เข้าเก้าห้า ลาวสามัคคีโอลาวสตาร์ออกหก หนึ่งแปดเก้าห้าห้าเก้าเนาะค่ะเนาะ แล้ววันที่ห้าของเพิ่นหลุดวันที่หกว่าจะเป็นยังไงอ่ะ ต่อกันพ่อแม่พี่น้องมักของไผจิ้มของคนนั้นเนาะ ของล็อกกิ๊กพารวยเข้าแล้วหลุดคือกันของล็อกกิ๊กพารวย วันที่สี่ของเพิ่นเข้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดเนาะค่ะเนาะวางแนวทางครั้งแรกกับเข้ากับปังกัน มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่อ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง เข้ากันสู้คนพ่อแม่พี่น้องถือว่าถือว่าเดินดีอยู่ถือว่าเดินดีมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ล็อกกิ๊กพารวยให้มารูดลาวสตาร์ วันนี้ ห้ากับเจ็ดสองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมีห้าหนึ่งห้าสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ด สามตัวสามหาง ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ดสาม ห้าห้าเจ็ด สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ ห้าสาม เจ็ดหนึ่ง สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวห้าเจ็ดหนึ่งเด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยกราบขอบคุณขอบคุณเซียนๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาบ้างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ